ความสำคัญของทหารที่มีต่อพระพุทธศาสนาในสังคมไทย ทหารหมายถึง บุคคลผู้มีหน้าที่ในเรื่องรบ นักรบ ผู้นำประเทศ ผู้เป็นกำลังรักษาความมั่นคง ทำนุบำรุงประเทศ และทำหน้าที่อื่นๆ ทั้งในยามสงบและในยามสงคราม ทหารนั้นมีบทบาทและหน้าที่ที่สำคัญ 4 ด้าน คือ 1. บทบาทในฐานะเป็นผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง 2. บทบาทในการทำหน้าที่ตุลาการ 3. บทบาทในการดูแลครอบครัว และ 4. บทบาทในฐานะพุทธศาสนิกชน ในสมัยพุทธกาล บทบาทความสำคัญของทหาร ที่มีต่อพระพุทธศาสนาในด้านต่างๆ ตามที่ปรากฏในคัมภีร์พระพุทธศาสนา มีหลายระดับด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ พระราชา ในฐานะจอมทัพ ผู้ปกครองแว่นแคว้น เสนาบดีและอำมาตย์ในฐานะแม่ทัพนายกอง ผู้ทำหน้าที่บังคับบัญชากองกำลังทหาร และหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากพระราชา และไพร่พล ในฐานะที่เป็นกำลังหลักและองค์ประกอบหนึ่งของกองทัพ ส่วนในสังคมไทย บทบาทความสำคัญของทหารในระดับตำแหน่งชั้นยศต่างๆ เริ่มตั้งแต่พระมหากษัตริย์ไทย ในฐานะจอมทัพ เสนาบดีแห่งกองทัพไทย ในฐานะผู้บัญชาการเหล่าทัพ และพลทหารในฐานะกำลังพลระดับล่างสุดก็มีส่วนสำคัญในการให้ความอุปถัมภ์คุ้มครองทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ครบทั้ง 4 ด้านคือ 1. ด้านศาสนธรรม 2. ด้านศาสนบุคคล 3. ด้านศาสนวัตถุ และ 4. ด้านศาสนาพิธี เป็นต้น